สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ก็มาพบกับเกดอีกครั้งนะคะ ในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี่เป็นวันพุธเนาะ นี่ก็เป็นเวลา ห้าโมงกว่าๆแล้วค่ะ วันนี้เกดก็จะมาพาชมสวนแล้วก็ถอนกระเทียมนะคะเพื่อนๆ เสียงเกดอาจจะไม่ค่อยที่จะชัด แจ๋วสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าเกดไม่สบายมาเป็นอาทิตย์นะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปก็ที่หายไปก็เพราะว่าไม่สบายนะคะ เนื่องจากว่าก็เป็นไข้หวัด แต่ว่าเกดก็ไม่ได้ไปตรวจไอ้เกี่ยวกับเรื่องโควิดอะไรนะคะ ถ้าเกิดตรวจก็คิดว่าก็คงจะใช่นะคะ แต่ก็คือเกดก็เคยเป็นมาแล้ว แล้วก็รักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน ถ้าไปหาหมอเขาก็ไม่ได้ให้ยาอะไรเรานะคะ ก็ให้เราไปหาซื้อยาแล้วก็มารักษาตัวเองที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นหนักเหมือนครั้งที่แล้วที่ต้องไปให้ยาเข้าเส้นเลือดนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือมันก็มีอาการแบบปวดหัวนะคะ ตั้งแต่วันแรกปวดหัวเวียนหัวนะคะ แล้วก็เหมือนกับจะมีแบบว่าการเหมือนกับจะอ้วกลักษณะนั้นนะคะ คลื่นไส้นะคะ ก็เป็นลักษณะนั้นก็เป็นอยู่สาม สามวันนะคะ ที่เป็นค่อนข้างที่จะหนักๆนะคะ ตอนนี้อาการก็ ดีขึ้น แต่ว่าก็ยังมีไอบ้าง แล้วก็ยังมีเสลดแล้วก็ยังหายใจแบบติดขัด เนื่องจากว่าก็ยังมีน้ำมูกอยู่นะคะ ก็ เนี่ยค่ะ มาอัปเดตอาการให้ฟังด้วยนะคะ ว่าเดี๋ยวจะหาว่าหายไปไหน เลิกทำคลิปแล้วเหรอ ทำไมไม่เห็นลงอะไรเลยนะคะ ก็คือ อย่างที่บอกว่าเกดไม่สบายนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ วันนี้เกดก็จะมาถอนกระเทียมนะคะเพื่อนๆ คือเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมาก แล้วก็ลมแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาก็มีแบบ tornado warning นะคะ เมื่อวานนี้ตอนช่วงบ่ายๆนะคะ หลายพื้นที่เลย ต้นไม้หักล้มโค่นนะคะ ตามถนนก็มีต้นไม้หักล้มโค่นแถวๆนี้ก็มีนะคะ แล้วก็สวนของเก๋นะคะ ก็ยังเอ็นอยู่นะ เก๋ยังไม่ได้มาไอ้ยกขึ้นเลยมะเขือเทศนะคะ ต้นมะเขือเทศก็ยังเอ็นอยู่ แล้วก็ต้นพริกต้นอะไรต่างๆนี่เมื่อวานนี้นอนราบคาบไปเยอะเลยนะคะ วันนี้เขาฟื้นขึ้นมานิดหน่อยเดี๋ยวเก๋จะให้ชม แล้วก็จะพาไปถอนกระเทียมนะคะ ไปดูว่ากระเทียมเราปีนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่คือผลกระทบจากลมเมื่อวานนะคะ ต้นเอ็นไปหมดเลยนะคะ ดีนะที่มันแบบว่าไม่ล้ม เนื่องจากว่าไอ้ที่เกดปักเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลึกอยู่นะคะ ต้นมะเขือเทศ คือลูกมันก็มีอยู่ไม่มากสักเท่าไหร่ ปีนี้ไม่ค่อยดกนะคะ แต่ว่าก็คงจะพอได้เก็บอยู่หรอก เดี๋ยวก็ตัดแต่งกิ่งไปเมื่อเอ่อวันก่อนๆนู้นน่ะนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเอาขึ้น แล้วก็เห็นไหมเนี่ยนอนราบคาบไปหมดเลยนี่พริกนะคะกำลังงามค่ะนอนราบคาบแต่ว่ารากเขาไม่ถอนขึ้นมันก็โอเคอยู่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผลของการถ้าเกิดว่าพริกนอนลักษณะนี้เขาก็จะมีการแตกยอดขึ้นมาทางฝั่งนี้นะคะก็จะทำให้พริกเนี่ยเป็นพุ่มแล้วก็จะดกนะคะนี่ก็เป็นผลดีอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ารากเขาไม่ถอนมันก็ดีไปนะคะเนี่ยกำลังเป็นดอกเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยพริกลูกงามๆค่ะลูกงามๆกำลังออกดอกนะคะเพราะว่าฤดูกาลของเขาแล้วนี่ก็จะเข้ากลางเดือนกรกฎาคมแล้วเนาะเนี่ยค่ะโอ้ยดกค่ะลูกกำลังดกนะคะนี่ก็คือ ไอเขากำลังแตกยอดออกเนื่องจากต้นที่เกดซื้อมาก็เล็กๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นที่ให้ชมไปในหลายๆคลิปนะคะนี่ก็นอนเอนเอนไปหมดเลยนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยพวกต้นนี้ก็เอนนะเห็นไหมเนี่ยพริกไอ้หยวกนะคะ ดอกกำลังออกเยอะแยะเลยแล้วก็ลูกก็ดกนะคะเนี่ย ลูกดกเต็มต้นเลยนะคะ เนี่ยโอ้ยมีแต่ลูกทั้งนั้นเก็บทานไม่หมดหรอกค่ะเพื่อนๆก็จะเก็บไปแจกบ้างถ้ามันสุกนี่เก็บก็จะทำเป็นแบบว่าตากแห้งนะคะตากแห้งเอาไว้ทำพริกเอ่อทำกิมจิลักษณะนั้นนะคะดกค่ะแตงกวาเราก็ ตายไปเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆอย่างที่เห็นเลยค่ะเกดก็ถอนเครือไอ้ถอนเครือทิ้งนะคะถอนทิ้งไปหลายเครือแล้วคือแตงกวาเขาค่อนข้างที่จะอายุสั้นค่ะเพื่อนๆเอาใจยากด้วยนะคะแล้วเมื่อวานนี้ฝนตกลงมาแบบว่าหนักมากเลยทีเดียวนะคะก็ ต้นก็เฉาเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่คือไม่มีฝนเลยนะคะ ไม่มีฝนเลยต้นเขาก็เฉาเกดก็พยายามรดน้ำนะแต่ว่าน้ำไม่ถึงหรือยังไงไม่รู้เขาก็เลยตายไปหลายต้นนะคะ นี่ก็เป็นไอ้มะเขือนะคะกำลังงามค่ะเพื่อนๆกำลังออกดอกออกผลนะคะกำลังงามเลยค่ะ อันนี้เป็นบรอกโคลีค่ะเริ่มที่จะออกดอกให้เราได้เห็นนะคะคิดว่าจะไม่เป็นดอกนะคะแต่ว่าเขาเป็นดอกขึ้นมาแล้วนะคะบรอกโคลีก็ไม่งามสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็ออกดอกให้เห็นก็ภูมิใจนะคะแล้วก็ อันนี้เป็นกะหล่ำสีม่วงนะคะกะหล่ำสีม่วงก็เป็นหัวอยู่นะเพื่อนๆเกดก็ไม่ได้ฉีดสเปรย์อะไรเลยนะคะเขาก็เริ่มเป็นหัวค่ะเนี่ยหัวเขายังไม่โตแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าเนี่ยถั่วเรานี่ดกมากค่ะเพื่อนๆเมื่อวานนี้เก็บเก็บไปเยอะนะคะเก็บไปตะกร้าหนึ่งค่ะ เนี่ยคือเขาค่อนข้างที่จะดกนะคะ ต้นเล็กๆนะไม่ใช่แบบต้นใหญ่อะไรมากมายแต่ว่าก็ดกเก็บเก็บไปเยอะแล้วแล้วก็ออกดอกมาเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย ลูกเล็กๆเขาเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ลูกเล็กๆเยอะแยะเลยเก็บเก็บไปเยอะเมื่อวานเนี่ยพริกของตัวเองที่ปลูกที่เพาะเมล็ดก็ยังไม่มีดอกนะคะกำลังโตแต่ไม่มีดอกค่ะ เดี๋ยวไปดูกระเทียมกันทางฝั่งนู้น นี่เป็นกระเทียมจากแปลงที่เกดถอนออก นี่คือแปลงนี้นะคะ เหลืออีกแปลงที่เกดยังไม่ได้ถอน เดี๋ยวก็จะถอน เมื่อวานนี้ฝนตกดินก็ค่อนข้างที่จะร่วนก็เลยถอนได้นะคะ เมื่อเช้านี้ก็เลยถอนออกมา แล้วก็เดี๋ยวจะถอนแปลงนั้น เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่คือดินแห้งมากเกดลองถอนดูถอนไม่ได้เลยนะคะ นี่ก็คือถอนเมื่อเช้าแล้วก็ตากไว้นะคะ ก็ให้เขาแห้ง ก็ได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็หัวก็ค่อนข้างที่จะเก็บว่า happy อยู่นะคะ คือตอนแรกก็คิดว่าแต่หัวเขาจะเล็กๆเนาะ ที่ไหนได้ก็หัวใหญ่เห็นไหมคะ ก็ยังงามงามอยู่นะคะ เก็บว่าสวยงามเลยนะคะ ก็ เป็นอะไรที่ happy อยู่ค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ตั้งแต่เกดปลูกเนี่ยเกดใส่ปุ๋ยให้เขาแค่ครั้งเดียวนะคะ คือปุ๋ย ผสมน้ำปุ๋ยยูเรียนะคะ ผสมน้ำราดรดเท่านั้นเองนะคะ ครั้งเดียวแล้วก็น้ำก็ไม่เคยได้แบบว่ามารดเขาเป็นจริงเป็นจังอะไรก็มีแต่น้ำฝนธรรมชาติเท่านั้นเองนะคะ ก็เขาได้หัวขนาดนี้เกดว่าโอ้โห คือสุดยอดนะคะ เป็นอะไรที่ happy นะคะ impress มากๆค่ะ <laughs> impress เป็นที่พอใจอย่างมากแล้วค่ะ ก็คืองามด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ย มีแต่หัวงามๆนะคะ เกดก็ว่าเกดว่าหัว ก็ไซส์เกือบเท่ากับปีที่แล้วแหละนะคะ ปีที่แล้วนี่ก็หัวใหญ่สวยงามนะคะ ปีนี้หัวก็โอเคนะคะ หัวใหญ่ๆก็มีหลายหัวอยู่ แล้วก็หัวไซส์ขนาดนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ไซส์ขนาดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่ใช่หมดเลยนะคะ ก็เยอะนะคะ เยอะอยู่ค่ะ เนี่ยมีแต่หัว แบบโอเคเลยอะนะคะ แต่อันนี้เป็นกระเทียมที่เก็บปลูกใหม่เมื่อตอน เมื่อตอนช่วงอ่าสปริงนะคะ ที่ลองปลูกดูว่าเขาจะเป็นหัวไหมก็โอเคนะคะเขาก็เป็นหัวค่ะ เป็นกระเทียมที่ซื้อมาจากไอ้ตลาดนะคะ market ทั่วไปก็เป็นกลีบเล็กๆก็ลองเอามาลงดู แต่เขาก็เป็นหัวให้ ถือว่าโอเคนะคะ ปลูกเล่นๆเนี่ยนะคะ อันนี้ที่ปลูกเมื่อตอนอ่า ฤดู ใบไม้ ร่วงนะคะ ตอนที่เกดหายจากโควิดใหม่ๆ แล้วก็ปลูกนะคะ แต่ว่าปลูก late เมื่อปีปีที่แล้วนี่ปลูก late เนื่องจากไอเป็นโควิดนั่นแหละนะคะ พอหายก็มาปลูกตอนต้นเดือนน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ แล้วเราก็มาถอนกันอีกค่ะ นี่ ก็ถอนง่ายเพราะว่าฝนตกใส่เมื่อวานนะคะ ก็ถอนง่ายกว่าเดิมเยอะเลย นี่ ถอนเหมือนกล้าเลยทีเดียว <laughs> ถอนหัวกระเทียมนะคะ เหมือนถอนกล้าเลยทีเดียว บางต้นนะก็มีแบบว่าเป็นหัวแบบเป็นฝาแฝดนะคะ เกิดด้วยกันก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเกิดมาเป็นฝาแฝดนะคะ เนี่ยเฮ้ย หัวกระเทียมถอนกล้า มันถอนกล้าเลยถอนกระเทียมสวยไหมสวยไหม เห็นไหมฝีมือไหม โอ้นี่หัวหลุดเดี๋ยวเอาเออนั่นมาขุดเอา เนี่ย บางทีก็ยังถอนยากก็อยู่ก็มีนะคะ เพราะว่าเขาแห้งมากค่ะ พื้นดินแห้งมากๆดีนะที่ว่ามีฝนตกมาเมื่อวาน สวยไหมสวยไหม นี่ก็เป็นผลผลิต กระเทียมในปีนี้นะคะ ดูเอาดูเอาความสวยงามของเขานะ เห็นไหมว่ามันเยอะขนาดไหน เห็นไหม นี่ นี่คือผลผลิตนะคะ เป็นที่น่าภูมิใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเป็นสิ่งที่เห็นแล้วชื่นใจนะคะ กับผลผลิตที่ได้นะคะ นี่ก็เกดก็จะเก็บไว้เป็น พันธุ์อีกนะคะ ในเดือน คิดว่าจะปลูกประมาณเดือนตุลานะคะ ก็จะปลูกนี่ค่ะ แล้วก็จะไถแล้วก็จะเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ เพื่อที่จะได้บำรุงดินเขาจะได้เจริญเติบโตดีกว่าเดิมนะคะ ก็จะเก็บเอาหัวใหญ่ๆเก็บไว้เป็นพันนะคะทำพันธุ์ เดี๋ยวจะได้ใช้ไปนานเลยล่ะ ปีที่แล้วที่เก็บปลูกก็ได้ใช้มาจนแบบโอ้โหนานเลยทีเดียวนะคะ ประหยัดการซื้อกระเทียมไปได้เยอะเลยนะคะ เฮ้ย งามๆทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆงามๆนี่แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้เกดต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้าจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ทุกๆคอมเมนต์เกดจะกดรูปหัวใจให้เป็นการขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ Vicky, where's Vicky? Vicky, come on here. What's the matter? Huh? What? What you scare? Huh? <laughs> What scare you? Huh? What scare you? Come on here. Come here. What scare you? What's the matter? Huh? Boy, big boy, big boy, big boy. Big boy นี่ไปหาหมอมาหมดไปเยอะเลยนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ Big boy เนี่ยไปหาหมอแต่ละทีหมดเนื้อหมดตัวเลยแม่เนี่ย อืม You want help? You want help, mommy? You want help, mommy?